นี่ครับ นุ่ม หวาน สุดยอดครับ ผ่านครับ สวัสดีครับ ผม Ko Adventure Forest นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูนะครับ ซี่โครงหมูอ่อน ต้มโค้กครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้นี่ก็น้อยมากเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาตำเครื่องนะครับ ที่จะมาผัดกับซี่โครงหมูนะครับ ใส่เกลือครับ พริกไทยครับ ใส่ลงไปเลย รากผักชีนะครับ กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปต้มกันเลยนะครับ เปิดไฟนะครับ ไว้กลางๆนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่เครื่องลงไปเลยครับ ใส่ซี่โครงหมูอ่อนนะครับ ผัดให้หอมนะครับ ผัดจนหอมแล้วนะครับ เราก็จะใส่โค้กลงไปเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนะครับ แล้วทีนี้เราก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ต้มทิ้งเอาไว้จนเนื้อนุ่ม ซี่โครงกระดูกหมูอ่อนของเราก็ต้มเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทำง่ายมากเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะลองชิมดูนะครับ หอมครับ นุ่ม หวาน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานหวานนะครับ เพราะว่าเราเอาไปต้มเอาไปตุ๋นเนี่ย มันต้องใช้โค้กนะครับ ประมาณลิตรครึ่งนะครับ
สุดยอดครับ ผ่านครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ